สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับ Rabbit Life ค่ะ บริษัทประกันชีวิตที่แบบได้ยินว่าโตเร็วมากอยู่ในเครือ บี ที เอส Group ด้วย
ครับ สวัสดีครับ ใช่เลยครับ Rabbit Life นี่กำลังมาแรงจริง
แล้วก็มีเรื่องทีมใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ชื่อ Innovation Group เห็นว่ากำลังเปิดรับคนเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลตรงนี้กันค่ะ
ๆ ได้เลยครับผม
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า คือ Rabbit Life นี่จริง ๆ เขามีมานานแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ เดิมชื่อ Advanced Assurance แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็ตอนเข้ามาอยู่กับ บี ที เอส นี่แหละครับ แล้วก็รีแบรนด์ใหม่หมดเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ๋อ การเข้าของ บี ที เอส นี่เองที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้น
ถูกต้องครับ เพราะ บี ที เอส นี่กลุ่มธุรกิจเขาใหญ่มากนะ มีทั้งรถไฟฟ้า สื่อ บริการดิจิทัล การเงิน เอ่อ มันเลยทำให้ Rabbit Life เนี่ยมั่นคงขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องเงินทุน
แล้วก็คงได้ใช้ช่องทางของ บี ที เอส เยอะเลยสิคะ
แน่นอนครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาโตเร็วมาก จากอันดับ ยี่สิบสาม พรวดเดียวขึ้นมาติดท็อป สิบ ได้ใน สาม ปีเอง
โห สาม ปีท็อป สิบ นี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ทุนจดทะเบียนก็เยอะด้วย สามพัน ล้านบาท
ใช่ครับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่จริงจังมาก
แล้ววิสัยทัศน์เขาล่ะคะ ที่บอกว่าคิดแตกต่างเพื่อยกระดับชีวิต อันนี้มันสะท้อนออกมายังไงบ้างคะ พอจะเห็นภาพไหม
คือจากข้อมูลเขาพยายามทำประกันให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเยอะขึ้น ให้คนเข้าถึงง่าย
อืมอืมก็น่าจะตอบโจทย์คนยุคนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็บวกกับการตลาดที่ โอ้โห ทุ่มสุดตัวเลย ใช้สื่อ บี ที เอส เต็มที่ รถไฟฟ้า บิลบอร์ด ในเซเว่นก็มี วิทยุรายการข่าวคือเห็นอยู่ตลอด
มีหน้าละถึงโตเร็วขนาดนี้เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงทีมที่น่าสนใจ Innovation Group อันนี้คือทีมใหม่เลย
ใช่ครับ เพิ่งตั้งมาต้นปี หกสิบเจ็ด นี้เอง กุมภาพันธ์ นำโดยคุณธีรชัยศรีสุขใส คนนี้ประสบการณ์โชกโชนนะครับ สามสิบห้า ปีในวงการประกัน
โห สามสิบห้า ปีประสบการณ์แน่นมาก แล้วเป้าหมายของทีมนี้คืออะไรคะ
ยม ไอ จี พี ยู เอส ด้วย
ไอ จี พี ยู เอส ย่อมาจากอะไรบ้างคะเนี่ย
Innovation Growth Mindset Professionalism Unity แล้วก็ Service ครับผม
ฟังดูดีเลยค่ะ แสดงว่าหัวใจสำคัญของการคุยกันวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าร่วมทีมนี้แหละเนาะ
ถูกต้องครับ เขาเปิดรับคนเยอะมาก แล้วก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเลย
อ่า งั้นเรามาดูทีละกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกที่เขาเน้นเลยคือคนรุ่นใหม่ หรือคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้านประกันเลย
ใช่ครับ กลุ่มนี้คือไม่ต้องมีพื้นฐานก็ได้ ขอแค่ตั้งใจ เขาพร้อมสอน
ข้อดีคืออะไรบ้างคะสำหรับกลุ่มนี้
ที่เขาชูเลยก็คือ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ บริหารเวลาเองได้ รายได้ไม่จำกัด
ว้าว ฟังดูดีจัง
ครับ แล้วก็ได้ฝึกทักษะพวกการเงิน การขาย การสื่อสาร มีพี่เลี้ยงดูแลใกล้ชิด เริ่มงานเร็ว รับเงินได้ตั้งแต่เดือนแรก ๆ เลย
มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ เห็นแวบ
มีครับ มีครับ อันนี้ก็เป็นอีกแรงจูงใจหนึ่ง
ๆ ดูแล้วเหมาะกับใครบ้างคะกลุ่มนี้
ก็น่าจะเหมาะกับนักศึกษาจบใหม่ คนทำงานประจำที่อยากหาอะไรทำเพิ่ม หรือเจ้าของกิจการ หรือใครก็ได้ที่มองหางานที่มั่นคง เติบโตได้จริง ๆ นะครับ
โอเค ชัดเจนค่ะสำหรับกลุ่มแรก แล้วอีกกลุ่มล่ะคะ
อีกกลุ่มนี่คือคนที่มีประสบการณ์แล้ว หรือตัวแทนจากบริษัทอื่น ที่อาจจะมองหาโอกาสใหม่
อ๋อสำหรับคนในวงการอยู่แล้ว
ๆ ใช่ครับ ข้อเสนอสำหรับกลุ่มนี้ก็จะเน้นไปที่เอ่อโอกาสโตเร็วกว่า รายได้ดีกว่า มีอิสระในการสร้างทีมบริหารทีมเอง
จุดเด่นที่เขาเอามาแข่งกับที่อื่นคืออะไรคะ
หลักๆ เลยคือแผนรายได้ครับ เขาเคลมว่าแรงมาก ทั้งคอมมิชชั่น โบนัส ค่าบริหารทีม หรือ override เนี่ยสูงกว่า
อืม แล้วเรื่องผลิตภัณฑ์ล่ะคะ
ก็บอกว่าเข้าใจง่าย ขายง่ายไม่ซับซ้อน มีระบบดิจิทัลดีๆ รองรับ ทีมบริหารก็มีประสบการณ์ พร้อมดันให้โต
มีโอกาสเป็นเจ้าของสำนักงานเองได้ด้วย
ใช่ครับ สร้างทีมสร้างสำนักงานของตัวเองได้เลย เขาบอกว่าไม่จำกัดเรื่องย้ายค่ายหรือตำแหน่งเดิมด้วยนะ คือเปิดกว้างมาก
เหมาะกับใครบ้างคะกลุ่มมีประสบการณ์เนี่ย
ก็พวกตำแหน่ง เอส เอ็ม เอส ดี เอ ดี หรือคนที่เคยได้ เอ็ม ดี อาร์ ที หรือแม้แต่คนที่เคยทำแล้วหยุดไป อยากกลับมาในระบบที่ดีกว่า เขาก็เปิดรับหมดเลยครับ
ฟังดูเป็นข้อเสนอที่น่าดึงดูดทั้งสองกลุ่มเลยนะคะเนี่ย แล้วพอจะลงรายละเอียดเรื่องโครงสร้างรายได้นิดนึงได้ไหมคะว่าหลักๆ มาจากไหนบ้าง
ได้ครับ ถ้าเป็น เอฟ เอ หรือที่ปรึกษาการเงินเนี่ย รายได้หลักๆ ก็จะมีคอมมิชชั่น โบนัสรายเดือน รายไตรมาส รายปี โบนัส recruit เข้าทีม ผลประโยชน์อื่น ๆ อย่างโบนัสรักษาลูกค้า ประกันสุขภาพ กองทุนสะสม ก็หลายทางอยู่นะครับ
แล้วถ้าเป็นระดับผู้จัดการทีม เอส เอ็ม ล่ะคะ
ก็จะได้ส่วนของ เอฟ เอ บวกเพิ่มไปอีกครับ มีค่าบริหารทีม โบนัสพัฒนาทีม โบนัสความสำเร็จ เงินสนับสนุนทำออฟฟิศ แล้วก็ทริปท่องเที่ยวที่อาจจะต่างออกไป รวมถึงโอกาสโตไปตำแหน่งสูง ๆ ขึ้นไปอีก
ครบถ้วนดีค่ะ แล้วถ้าตอนนี้มีคนฟังแล้วสนใจ อยากจะเข้าร่วมทีม Innovation Group ต้องทำยังไงคะ ติดต่อที่ไหนได้บ้าง
ตอนนี้เหมือนสำนักงานหลักๆ จะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ แต่เขาบอกว่ามีทีมงานกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วนะกำลังเปิดรับ เอฟ เอ รุ่นแรกเลย แล้วก็รับผู้บริหารจากที่อื่นด้วย ทั้ง เอส เอ็ม เอส ดี อี เอส ดี
ติดต่อคุณธีรชัยโดยตรงได้เลย
ใช่ครับ หรือทีมงานคนอื่นๆ ก็ได้ เห็นว่ามีเป็นร้อยคนแล้วทั่วประเทศ น่าจะหาข้อมูลติดต่อได้ไม่ยากครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลย สรุปง่ายๆก็คือ Rabbit Life นี่มาแรง โตเร็ว มี บี ที เอส หนุนหลัง เน้นนวัตกรรมเข้าถึงง่าย ส่วนทีม Innovation Group ก็เป็นโอกาสใหม่ที่เปิดกว้างมาก ทั้งคนใหม่ คนเก่า มีจุดเด่นเรื่องการเติบโตกับรายได้ที่น่าสนใจ
ครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อยอดไปอีกก็คือ การผสมผสานกันนี่แหละครับ ระหว่างความมั่นคงแบบองค์กรใหญ่มากๆ อย่าง บี ที เอส กับการพยายามสร้างทีมที่ดูใหม่ คล่องตัวเน้น Innovation มากๆ อย่าง Innovation Group โมเดลแบบนี้จะ work แค่ไหนในระยะยาวก็น่าติดตามดูครับ ในตลาดที่แข่งกันดุเดือดขนาดนี้
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ แล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันนะคะ จากที่เขาเน้นเรื่องคิดแตกต่าง แล้วก็เปิดรับคนหลากหลายมากๆ เนี่ย ประสบการณ์จริง ๆ ในการทำงานกับทีมนี้วันต่อวัน ในองค์กรที่กำลังวิ่งเร็วขนาดเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันแน่
อืม นั่นสินะครับ
แล้วถ้ามีคนสนใจจริง ๆ เนี่ย นอกจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เขาควรจะถามคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง เพื่อให้เข้าใจวัฒนธรรม โอกาส หรือแม้แต่ความท้าทายที่แท้จริงก่อนตัดสินใจก้าวเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้คะ